สวัสดีครับ
โอ้ตาย โอ้ย ตายแล้ว
ป้าต้อย
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมพามากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันไม่ใช่ร้านเด็ดธรรมดาแต่ความทึ่งคือคนนี้
โอ้สวัสดีค่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวเลยป้าต้อยมีหมดยังไง
มีค่ะ
มีป่ะจะสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวดูความทึ่งของป้าต้อยป้าต่อยไม่ใช่ป้าต้อยนี่ครับ
เห็นเปล่า โอ้
จะบอกว่าทึ่งความทึ่งอันดับแรกผมสั่งก๋วยเตี๋ยวไปไหน
ไปเอากีตาร์ค่ะ
ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวแต่ไปเอากีตาร์ โอเคโอเค ป้าต่อยบอกเขาทีอายุเท่าไหร่แล้วขออภัยนะครับ
66ค่ะ
66นะครับป้าต่อย66จะขับไปเอากีตาร์ สั่งก๋วยเตี๋ยวแต่ต้องไปเอากีตาร์อ่ะมาดูกันต่อครับ
รอน้ำเดือดแป๊บนึง
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่เสร็จเลยเอากีตาร์มาแล้วป้าต่อย
น้ำเดือดค่ะรอน้ำเดือด
อ๋อมาอุดหนุนป้าต่อยกันได้เขาอร่อย
อะไรอย่างนี้
แล้วเขามีอันนี้ด้วย
<laughs> โอเค ไอ้นี่บะหมี่น้ำโอเค
อันนี้ นี่คุณดูดิ
ป้าใส่ก่อนป้าไม่ได้ใส่โรยน้ำ
อ๋ อนี่ดูดิ
ไอ้นี่ป้าใส่ทีหลัง
น่ากินเนอะนี่แล้วประตูป้าต่อยเท่มากเลย Open Door ค่ะนะครับ ตัว K แม่ตัว
<laughs>
K สระอะแม่เอกค่ะ Open Door ค่ะนะครับนี่คือทางเข้าหน้าร้าน
อ้าว ไทยลีดไงไทยลีดไทยอังกฤษปนกัน
อ๋อไทยอังกฤษปนกัน นะครับนี่ Open Door ค่ะ ดูก๋วยเตี๋ยวป้าต่อยชามเท่าไหร่ครับ
ป้าขาย40
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบ มีเนื้อสดโอ้โหมันดูน่ากินมากนะครับเนื้อสดมี เนื้อเปื่อยแบบนี้นะครับ ชามละ40เดี๋ยวเราชื่นชิมเลยดีกว่าไปเอาสูตรจากไหนอะครับอันนี้ครับ
โอ้โหนี่สูตรของแม่ตั้งแต่สมัยป้าอายุ20ช่วยแม่ขายอ่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นเรียนจบใหม่ๆก็ช่วยขายก๋วยเตี๋ยวส่งน้องเรียน 5-6 คนน่ะ
ช่วยขายก๋วยเตี๋ยวส่งน้องเรียน 5-6 คนโอ้โห
เราได้วิชามา
ได้วิชามีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน
ใช่
นะวิชามาก็สามารถเอามาทำมาหากินได้ใช่ไหมครับ
พี่น้องพี่ทำกับข้าวอร่อยกันทุกคนเพราะได้จากแม่
โอ้โห
เอิร์ธมาตอนหมดทุกทีเลยอ่ะ
โอ้โหอร่อย
เนี่ยหมดแล้วนะป้าขายอ่ะ
อร่อยอยู่บ้านนี่กินทุกวันเลย ป้าต่อยอร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยจังเลย เสียดายโหอยู่ไกล วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับถ่ายด้วยความคิดถึงป้าต่อยเพราะว่าวันนี้มา
จ้า
เอาต้นทุเรียนนะครับ
ทุเรียน
วันนี้มาเอาทองหลางมาเอาทุเรียนคิดถึงป้าต่อยซุปมันจะเข้มข้นมากอ่ะ
คือไม่ได้ใส่เลือดด้วยนะเนี่ยถ้าเป็นน้ำ
โหถ้าใส่เลือดนี่ยิ่งกว่านี้อีกเนาะ
เข้มข้น
นี่มาแล้วครับ
Just night the time
นี่ตบมือ นี่ผมบอกป้าต่อยตบมือครับ
นี่
โอ้โหสุดยอด
ป้าเพิ่งมาฝึกฝนตอนที่ป้าแก่
ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอน50ตอน40กว่าเนี่ย
ตอน50เริ่มฝึกฝนตอนนี้66หมายความว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน
ป้าไม่กลัวป้าว่ายิ่งแก่นะป้าจะต้องฝึกให้เก่งกว่านี้อีก
ยิ่งแก่ยิ่งเก่ง
ไม่รู้นะ
ยิ่งแก่ยิ่งเก่างั้น
ป้าคิดอย่างนี้
แสดงว่าทุกคนไม่มีใครแก่เกินเรียน
ใช่
ถ้ามีความฝันอะไร ต้องทำ ไม่ว่ามัน
ใช่ป้าไม่เคยทิ้งเลยนะไอ้จุดตรงเนี้ย
ครับผม
อยู่ในสมองป้า ความรักของป้าอยู่ตรงนี้ความสุขของป้าอยู่ตรงนี้
แสดงว่าวันนี้เป็นวันที่ป้าต่อยมีความสุข ที่ได้เล่นให้คนดู
ใช่
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งนี่ลงอีกครั้งหนึ่ง
ลงเดี๋ยวลงให้
โอ้
<laughs> ต่อยทั้งหมดกี่บาทครับก๋วยเตี๋ยว
ดีไปเลยยินดี
120 เดี๋ยว
คุณนะ
สวัสดีครับ
100
ยินดีอุ้ยยินดีนะลูกหลานอุ้
แล้วรู้ไหมว่าเขาเล่นกีตาร์เก่ง
ย เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่
120
เอา 120
มานะเด็กปากน้ำเหมือนกัน
120 150ค่ะ
150
ค่ะ
อ่ะงั้นเอาไปนี้ไม่ต้องทอน
ค่ะ
<laughs> สุขภาพกันเลยนะครับ
ไปเที่ยวสกายฮิล
อยากใครอยากมาอุดหนุนป้าต่อยอยู่เลยวัดเนินทอง
ทางไปที่ไหนฝั่งนี้
ทางจะไปขึ้นหินสีทางขึ้นหินสีนะ
ทางจะไปขึ้นหินสีเลยวัดเนินทอง
ประมาณ500เมตร
ทุ่งหลวง
อำเภอปากท่อ
อำเภอปากท่อจังหวัด
จังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรี
คุณอยากทำอะไรที่มันไม่เดือดร้อนใคร
ตัวจริงน่ารักมากเลยนะ
ไม่เดือดร้อนคนอื่นคุณทำได้เลยทำวันนี้ทำเดี๋ยวนี้ทำปัจจุบันนี้เป็นเดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันนี้ขอบคุณป้าต่อยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
ป้าอยากกอด ป้าอยากกอดแต่ตัวป้ามันเราเหงื่อ
ก็ได้จ้ะก็ได้จ้ะ
อะไรคะ
เต่าทองยักษ์เนี่ย
หมายถึงอะไรคะ
นี่มันมีแมงเต่าทอง
อ๋อเหรอ
สวยมากเลยเริ่มจะปลูกกี่ต้นครับ
นั่นน่ะสองต้นเดียว
เริ่มจากต้นเดียวนะ
นี่ต้นเดียว นี่ต้นเดียวมันก็เคยขยายมาเนี่ย
เอาไผ่มาหนึ่งต้นนะแล้วก็ผ่านไป4 ปีมันขยายได้ร่มเงามากๆแล้วเย็นมากๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือปลูกไว้ทั้งหมด3 กอ
สามกอนี่ค่ะ
กอละต้นกอละต้น
ค่ะ
ผ่านไป4 ปีอ่ะนี่คือต้นไผ่ที่เกิดจากเอา1ต้นมาปลูกนะครับผ่านไป4 ปีโอ้โหมัน ร่มเงามันสุดยอดจริงๆนะอย่างที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์คือลมหายใจขาดไปประเดี๋ยวประดาวคุณอยู่ไม่ได้เลยสดชื่นได้ตระหนักว่าได้อยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วคือลมหายใจก็จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับมีสติอยู่กับลมหายใจและทำการให้ที่อย่างที่ยืนที่สุดคือการปลูกต้นไม้เนี่ยแหละครับดูดิ ปลูกไป ผ่านไปแค่4 ปีมันทำให้โลกเย็นได้ขนาดนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่น